ตึง
สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง
อ่ะ
P Payu อย่างที่รู้กันนะครับวันนี้งานจับมือ SayonaraCrawl มี ของที่ราคาสูงที่สุดในงานขายนั่นก็คือเสื้อ <laughs> รู้สึกว่า ราคาก็แรงมากเลยนะครับแต่ไฮไลท์ของมันอยู่ที่รูปแถมที่จะแถมมาในวันนี้
ก็คือ
นี่ฮะ
อันนี้
รูปที่แถมมาถ้า pre-order ภายในงาน ผมสองใบพี่เต้ยที่ถ่ายวิดีโออยู่ในอีกหนึ่งใบ นะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าจะได้จิ๊บหรือเปล่า ถ้าไม่ได้จิ๊บก็ไป trade นะครับ
จึ๊บ
คนแรก โอ้ยด้านนี้ รูปแรกครับ พี่ว่าใคร
โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะ
พี่ว่าใคร
เออพี่เห็นข้อศอกแล้ว พี่ไม่รู้
หนึ่งสอง
น้องกร
ก่อน อ๋อได้ก่อน อ่ะ รูปที่สอง
เอออ่ะโฟกัสหน่อย พี่อันไหนฮะของพี่อันสุดท้าย
ไม่รู้เดี๋ยวมาว่ากันอีกที
โอเค
รูปที่สองครับ
เดี๋ยว ตึงตึง
พี่
อะไรอ่ะ
เหมือนกันเลยอ่ะ
ไม่ใช่มั้ง
เออไม่เหมือนไม่เหมือนหนึ่งสอง คุณคะ
คุณคาย โอเคสองใบแล้ว
สองใบละใบสุดท้าย โอ้จิ๊บจะมาไหมเนี่ย
จะบอกว่าจิ๊บในงานหายากมาก
ใช่ครับมีคนขโมยไป ชื่ออ๋อนามสมมติ
เอ๋
เอ๊ะ หนึ่งสอง
ปัน
คุณปาน
ปัน อ่ามาเรียงไว้ ตึง โอ้ว้าว
ว้าวได้รุ่นหนึ่งหมดเลยพี่
เออใช่
เอออันนี้คือทั้งหมดของ ช่อง P Payu ที่เปิดได้นะครับเดี๋ยวเราก็จะเอาไปเล่นแร่แปรธาตุ ให้ได้จิ๊บสามใบ แล้วเดี๋ยวไป
เป็นอย่างต่ำ
แล้วเดี๋ยวไปเจอกันครับสวัสดีครับ